ขยับไปหน่อยก็ได้เนาะ
พี่รถแรงเนี่ยพี่รถแรงไหมเนี่ย
รถแรงรถแรง
เอาไปรับพี่ต๊อดยังอ่ะ
ยังไม่เขายังไม่ส่งโลให้เลยเขายังไม่
เขาไม่ยอมส่งโลให้กูเนี่ยเขา
ยังไม่ออกยังไม่ออก
ใช่หรอ
แล้วไปทำอีท่าไหนอ่ะ
นี่คือรอไปต่อเวทรอไปต่อเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไงอ่ะ
ไปต่อไหม แต่ว่าจะโดนลูกรอบไหม
ใช่ครับทำท่ามา
ไอ้บาสพูดอะไรอ่ะ
ดีเลยพี่ชอบอุ้มแตง
อัน
จบไหม
มันเสียวไง
เปิด
อยากแบบว่าคลิกขวาออกมาแล้วมันมีปืนแบบบัสไม่อยากใช้นิ้วแล้วอ่ะ
ใช่หรอผม ไม่อยากใช้นิ้วก็ต้องเป็นอย่างอื่นอ่ะ
อยากได้ปืนนะไม่อยากได้นิ้วอ่ะ
ใช่หรอไม่อยากได้นิ้วหรอ
ใช่
มันไม่มีนิ้วแต่มันมีอย่างอื่น
พี่เขียวโทษครับโทษพี่
แต่อันเล็กเท่านิ้วอันนี้ก็ไม่เอา
ได้ แต่ว่าถ้านั้นขอนั้นอันนี้แล้วกันถ้าบอกว่าเล็กเท่านิ้วขอแหย่ได้ไหม ให้ผมลองแหย่ได้ไหม
อันเล็กเท่านิ้วเองไม่เอาเดี๋ยวมันไม่รู้สึกกันดีนะพี่พีเคแล้ว
ไม่แต่ตอนวันนั้นผมเลียไปก็อร่อยอยู่นะ
เลียอะไรบอสเลียอะไร
เฮ้ยบัสจับขาซัมเมอร์ในรถทำไมอ่ะ
โอ้โหไอ้บัส แม่งอย่างเหี้ย
หิวจัดอะ
บัสจับขาซัมเมอร์ในรถทำไม
อุ้ยผมไม่ได้จับขาผมจับตรงนั้นอ่ะ
ลองจับเข้าไปแล้วตัวหายเข้าไป มันดูดอะน้องมันดูดอะ
โอ้
มันหอม
หลุมดำอะเคยเห็นปะแบบว่า
ก่อนมันจะดูดผมดูดมันเรียบร้อยแล้วอ่ะ เอาพอสกูอยากดูในนั่นอ่ะ พวกแตกพวกอะไรพวกนั้นเพื่อน
โอ้โห
อยากดูพวกนั้นอ่ะ
ดูไอ้เหี้ยบัสว่ะอย่างเลื้อนอ่ะ
ไม่ ผมบอกว่าบีบแต่ผมบอกว่าบีบแต่รถ
ดูไอ้เหี้ยบัสดิ
แล้วไปอุ้ย
บัสอย่างเหี้ย
พี่ตาส่งลงแล้วเดี๋ยวผมไปรับพี่ตาก่อน
บัส
ไปเลยเดี๋ยวแทงเอา
พี่โฮปผมครับพี่ชาย นั่นแหละ
อ๋อเรียมเห็ดมาดูเนาะ
ไม่เปิดมาเหรอโดนตายแน่
เอาพี่ตาสวัสดีพี่ตาสวัสดีพี่ตาสวัสดี
ร้านหมดงานแล้วมาตอนนี้มาหอย
โจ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 ตา
อยู่ร้านหอยนะ
ในมันเฮดขับอยู่ร้านบนนั่นเองM8
ว่าจะทำพี่
อันนี้เลย
ตาเอ้ยตา
ตาเฉยเลย
ไปด้วย เราจะตาย
สวยมานี่กูเย็ดซบเอง มาซบมันมานี่ดิ
มึงปลดล็อกเอาพี่เอาไปมึงปลดล็อกก่อน
เฮ้ยพี่ขอยืมข้าง
พี่ครับนะ
เขาไม่รู้ตัวหรอก
พี่
เฮ้ยเอา มึงเอาศพมันมานี่ดิ
นี่ศพอยู่ที่พี่นี่
เดี๋ยวให้มันนอนท่านี้กัน นี่แหละท่านี้แหละท่านี้แหละท่านี้แหละ เด้งศพเหรอ
โดนหลอกโดนหลอก
นี่มานี่มาอม
วิดพื้นดิพี่ถ้าวิดพื้นอ่ะพี่ต๊อด
เดินให้เฉยพอ อย่างนี้พอ ใหญ่ไหมน้อง น้อง น้อง น้องไม่ขัดขืนพี่เลยเหรอ ช่วยขัดขืนพี่หน่อยได้ไหม
ชอบแนวขัดขืนเนาะ
มีเด้งโซ่ เอาเด้งไม่เป็นไร แต่ที่รู้ๆอ่ะ ดูดิโอ้โห สัญญาเลยนะเจ๊ข้างนอกจะเอาไปพัง ล่ำเลยได้ไหมวะ
ลำเลยพี่ลำเลย
ที่มาของว่าเข้าป่ากูเข้าป่าแบบหนึ่งนะ
โอเคพี่โอเค
คนเอาในป่าเลยแหละแบบนึง
โอ้โห
ตรงนี้เลย
ป่าละมอด้วยเนาะ
นี่แหละ ขออนุญาตล่ำในป่าเลยนะไม่รู้ตัวหรอก ล่ำเลยแล้วกัน
ไอ้เหี้ยแม่งอย่างเหี้ย แม่งอย่างเหี้ย
ยาวอยู่ ยาวอยู่ ยาวอยู่ยาวไป กูเอายาว กูสาวยาว ซาดีนัก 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 ยาวอยู่ ยาวไปในปาก ขัดขืนไม่ได้ ยาว ยาว เออไอ้พัดไอ้พัดไอ้พัด
เอาพี่จะเสร็จเหรอ
เออ
เอออะไรว่าแล้วพี่ต้องเสร็จนี่
ไอ้เหี้ย
ตามเสร็จแล้วก็ให้ดอกกุหลาบในท่าตายนี่ ให้ดอกกุหลาบ
ไม่เกี่ยว ยังไม่ได้เหอะยังไม่ได้เหอะ จิ๋มมันปิดทำการอยู่ตอนนี้มันยัดเข้าไปไม่ได้
ไอ้เจ้าเชื้อราให้ดอกกุหลาบ
มันล็อกไว้อยู่ครับมันล็อกไว้อยู่ครับมันล็อกไว้อยู่ครับ
ไม่พี่ไม่รู้ตัวไง
ไม่เกี่ยวไม่นับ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 ใช่ไหม
นับ
ตอนชุบซ้ำหน่อยเร็ว
เดี๋ยวไปชุบพี่เลย
พี่แลน
ไปเล่นปะ งัดร้านเนี่ยไปหาเวสเปลี่ยนชุดมายังอ่ะ
ยัง
แลกกันนะ
ร้านกลางพี่ร้านกลาง
ร้านกลางร้านกลาง
เวสสอนอนะเวสสอนอ
ไอ้บัสทำครีมให้หน่อยบัส
เออเดี๋ยวเอาให้ที่แล
แจ้งความแน่ตอนคุณขิง
เอว
สถานไม่มีนะครับ เอาครับไปด้วย เจอกันนะครับ
ดีมันขึ้น
แล้วก็แล้ว
เอ็นเวนลงไปกับพี่ตอนเลย